มึงไม่ต้อง mark เลยกู mark เองอย่ากูปล่อยลงเล่น late game ไม่ต้อง mark ไอ้โฟส
ลงบ้านเกิดดิพี่ แล้วบ้านเกิดเราจะอยู่ยังไงเพื่อมีเรา
ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงก็ ถึงบ้านเกิดแล้วกูช่วงไงที่เหี้ย กูจะไปเล่นเก็บเลยงั้นน่ะ
ไปลงนู่นเลย
ย้ายบ้านเลยว่าไง
อืม อีกูโซ่ก็ไม่ลงหรอก
เอาไปเลยบ้านเกิด
ไม่ไปมึงเชื่อกูมานี่ในโฟสมึงเล่นโอ้โหใจเย็นมึงอีโอ้โหนี่ไม่เล่น late game เลยอ่ะ
จะไปตรงนั้นมันก็มีคนที่ดีกว่าวะไอ้พวกท้ายเครื่อง
บอกจะพูด มันไม่มี
มันมีไอ้พวกหัว
ฟังโค้ดฟังโค้ด ฟังโค้ดดีกว่า
เอาเดี๋ยวถ้าตายอีกรอบอะไรที่หาย รายงานแม่งเลย
ไอ้คนแรกตายแยกโดนจ่าย50อะ
เย้
โอเค
เชื่อโค้ดดิ
ว่าตายเลยโฟสมึง
มาชอบดีกว่าเลยนะ
เออแม่งเขายิงน็อกไอ้ที่ผายเขาเอาปืนพกยิงอะมึงบ้าเปล่า
โค้ดคำนวณมาแล้ว
แล้วเอ็มที่หกแล้วฉันก็ยิงติดเหล็ก
ยิงM16ติดเลย ไอ้เหี้ยกูไปสอยมันสองทีก็ล่วงแล้ว
ไอ้โจ้ แต่ว่า
บอทหรือตัววะ
น่าจะบอทแหละ
ใส่เนี่ย
บอท ยิงใครวะน่ะ
นะ
ยิงห้าวไงไอ้เหี้ย
ปืนหมดที่
ยังฟาร์มไม่เสร็จเลยต้องลงมายิงบอทก่อน
อุ้ยสเต็กเลย
<laughs>
มึงได้อะไรโฟสมึงเอามาให้กูเลย
ดาวจริงอะ
เออ
ไม่ใช่นะของรักของห่วง ได้ของดี จะดาวไหมพี่อาร์ต
อะไรอ่ะ
ดาวเนี่ยล่ะ
ปืนแล้ว
เสียงเท้าใครวะ
เอา
เสียงเท้าใครวะ
ฟากไปแล้ว
ไอ้โฟสทะลึ่ง
เอาได้ยังอ่ะ
เฮ้ยเสียงตีนใครวะ
เห็นแกอยากได้
มึงจะไปไหนเหี้ยมันนี่สัตว์ไปไหน
ในที่เราชอบไปกันนะเพียงของโกดัง
โกดังอ่ะ
ใช่
เหนือบักกี้ใช่ไหม
นะปะ มึงเปิดไมค์ถามมันดิมึงยิงกูทำไมกูมาคนเดียว อะไรโอเค ไปเลยไปเลย เออจอดถึงก่อนในโฟนนะจอดเนินหน้านี้ก่อนนะ
Marked a location.
เฮ้ยเหี้ยโฟนก็ตายตรงนี้นี่หว่า เฮ้ยออฟเดี๋ยว ไปเลยไปขึ้นไปขึ้นไป จอดหลังเนินอ่ะขึ้นพี่ขึ้นพี่เอารถขึ้นพี่
เฮ้ยพี่ไปดูว่ารถฉันยังอยู่ไหมแค่นั้นเนี่ย
อยู่ แล้วมันอยู่ไหนเอ้ยมันขี่รถแล้ว
มันไปแล้วนะ จอดจอดมันจอดมันจอดขี่รถชนเลยมีตัวเดียว
ตัวเดียวเหรอ
เออ ชุดสีส้มอ่ะ
เอามาเอา
ขี่รถขึ้นมา
แหมไอ้โฟนมึงหลอกกูหลายตัวนะไอ้เหี้ยรถ
ไป
ดูซ้ายไปนะ
เอ้ยมันอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ไหนอยู่ไหน ไหนโฟนอยู่ไหนเมื่อกี้
ข้างบ้านข้าง ระวังนะ
ดูก่อนนะดูก่อน
นะแกต้องไปเล่นสายตัว
เอาไอ้เหี้ยมึงปาปิงใส่กูทำไม มึงปาแล้วเปิดปิงใส่กูทำไม ไหนว่ามันอยู่ไหนไว้โฟร์
อยู่ในโกดังแล้วมั้ง
แกระวังมันอยู่กำแพงนอกเด้อ
เราบอมไปพ้นมึงอ่ะ
ตัวมันก่อนนะ
อุ้ยเอ้ยหลังเข้า โอ้ กูแอบกำแพงอะไรเหี้ยหลังเข้าด้วย
ตรงไหน
นี่เดี๋ยวมาชุบก่อนชุบก่อนแหละหลังจุงหลังมัน
เดี๋ยวสโมกไว้ก่อนดีกว่าวะ
บักกี้มาแล้ว เฮ้ยออฟมาชนแล้วออฟปลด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  ปลด อื้อหือ เพื่อนมันอะไรเหี้ยโฟด
แกบวกเท่าไหร่พี่ฮาร์ด
เพื่อนมันยิง
อืม
It is showtime.
กระแพงไม่ขึ้น
จ้าโดนเลยบัก5,000
สลัมกากาดู เออ yes yes yes
เอ้ยเอ้ย nu gelo.
เอ้ย สลัมกากาดู
Si kade kade gelo sia babi.
ปปีมูยิโญ
Ih,
อึ้งเลยกูเจอภาพแต่ละคำ
ieu mah setan.
มูยิโญ ฮัลโหล welcome to Thailand
Banget sia bu nyanyi. I'm salah, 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 mada shot, mada shot.
Pecado, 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 pecado.
Thailand มีกะลี
Kak, wan teh kak.
กะลี Thailand Welcome to Thailand มาเที่ยวกะลีบ้าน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 บางกูไม้
สโคยสโคยบิ๊กสโคยบิ๊ก
โอ้โหมีดกูแน่
ไปจบที่หลังคา
นะชิบหายแล้วตัวตึงจะมาแล้ว
ไอ้นัดอ่ะ
เออ
โอ้โหชิบหายแล้วกู เฮ้ยกูได้เก็บเสียงเออาร์เนี่ยโฟร์แล้วเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่นัดว่ะใครไม่รู้อะ อย่างคนแก่อะ
จุกเออาร์เอ้ยจุกเยอะเลยไวโฟร์ ใครเสียงคนแก่ไหนอะ
ไม่รู้ใครไม่ได้ออกไปดู
เฮ้ย M4 อ่ะ
แตกหนึ่ง
ใครเล่น M4
I got supplies.
นะตรงเอ็มเนี่ยตรงที่กูมากับมี M4 อยู่
อ่อนให้ว่าแพทเนี่ย M4 จะไม่เล่นแล้วจะฟังดีๆนะพี่ฮาร์ด
เฮ้ยมาให้กูไอ้โฟร์ เร็ว
No
เฮ้ยแม็กดำอีกแล้ววะ
I got supplies.
เออเล่นแบบเงียบๆอย่างเงี้ย จะรู้จะรีบไปไหน ขอสามนี่ในโบสถ์เดี๋ยว
เจเดอร์ได้แล้ว
นู่น
ได้แล้ว
แม็กดำอ่ะ ยิงจะบอทที่ผ่าน
น้องอ่ะ
คุณตา
ไปเลย
ไอ้ยอฟกูยังไม่มีสโคปไกลเลยเนี่ย
เลย นะไอหยองเล่นกับแกอยู่แล้วน่ะ
เอาอะ
ใครเล่นนะ
ไอหยอง
ไอ้นัทอ่ะ
เข้ามาทำไม
สโคปเลย
หรือเรื่องมาอยู่สายก็ไม่ปิด
สไน
เออกูได้แล้วกูได้แล้ว
ไอเฟรมมัน
ไอ้เฟรมมึงเล่นเป็นหรือเปล่าเฟรม
Marked a location.
ร้องเอ๊ะใหญ่เลย
เฟรม
เอ้ย
Get in the car.
เดินไปเดินไปเดินไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันเกิดมันเลี้ยงอะไรวะมันเกิดไอ้เฟรมอ่ะ
ไม่ใช่จริง อยากให้เธอเข้า โอ้ยต้องลงไป
แต่กูทิ้งคูณสามมีใครเล่นป่ะ
นั่งเออ
I got supplies.
เฮ้ย
ตายตายเลยหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยแม่งอุ้ย ตายเลยว่ะสองตัวแม่งไอ้เหี้ยมาไงวะ
คนนั้นน่ะ
เฮ้ยของบานเลยเฮ้ย
ขอยาหน่อย
เอาไอ้เหี้ยแม่ง มันมาไงวะ
คอแห้ง
ดึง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 
เฮ้ยกูเลยอึ้งเลยไอ้เหี้ย กูหันไปบอกเอาไอ้โฟสทำไมไม่เอารถมาไอ้เหี้ยกูกำลังจะหันกลับไป mark รถเลย
Marked a vehicle.
วิ่งยัดย่อกูแล้วอ่ะ คือ
เอ้ยอยู่ในวงมาต้องรถ
ดีนะเหลี่ยมพี่ดี เอาวงเลย
สี่ป่ะยอดนะว่า
มึงจะเอาอะไร
เป็นที่นั่งนี่ ยอดแกเอาคุณลงมาแลกกับคุณสาม
ไอ้โฟสเดินขอบวงตรงเนี้ย
ย้ายก็มาย้อน
ศัตรูอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
มันเล่นอยู่
เขาไม่ได้เล่นหกหรอกเขาเล่นที่สาม
ไอ้โฟสมึงขับรถมึงไม่ต้องเข้าไปลึกนะ โพสไปเล่นเขานู่นเลยเ
ระวัง
Marked a
ขา
ตรงนี้ด้วย
location.
เนี่ยทางหน้าเนี่ยไปเล่นงี้ดิ
Marked a location.
นอกวง
โอ้กูบอกว่ามันในวงซ้ายมือน่ะ
Marked a location.
นอกวงนอกวงจะมาสองครั้งติด ดิ
Watch out!
นอกวงอะ
ไหน กูบอกว่าเขานู้นมึงไม่เห็นไงตรงนู้นน่ะ
Marked a location.
เอานู้นอะ
Marked a vehicle.
น่ะ เออมึงไปนู่นมันก็นอกอะดิ
เฮ้ยระวังนะตรงเนี้ย เจอแล้วนะเคยเจอแล้วนะรอบนี้ รอบนั้นอะ
โพสมึงจะเล่นตรงไหนมึงเอาสักที่นึงแล้วก็จอดเลย
ระวังด้วยนะตรงเนี้ย เจอมาแล้ว
ไอ้โพสมึงเล่นดีๆดีวะโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ย
ไม่ทัน
คือ airdrop ลงตรงนู้น
Marked a location.
เนี่ยคูณสี่เนี่ยเอาไปได้เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
I got supplies.
เดินมาแล้วเก็บมาแล้ว
เอ้ยหมวก
มีรถมาเอา airdrop
I got supplies.
อ้าวเว้ย
เอาเบอร์สี่
โอ้ยแม่งเก็บทุกตัวเลยนะ โอ้โหบอกให้เก็บทุกตัวเลยนะ
เบอร์สี่หน้ามืดตายไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาสัมผัสนะ
เว้ย AW ไอสัตว์
เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะเนี่ย
ชุบก่อนชุบก่อนเร็วๆชุบก่อน
มึงไปดึงไอ้โพสก่อน มึงโดนชาร์จแล้วมันมาแล้ว
มันวิ่งมันวิ่ง
วิ่งมาแล้วมันขี่รถมาแล้ว รอกูก่อนเลยคนแรกไอ้เหี้ยมันชูไปโพสแล้วมันดึงมันมานี่กู
ลงมาแล้วใช่ไหม
มันลงมาทางกูมันชูไปโพสได้อยู่
เดี๋ยวไปดึงพี่อาร์ตได้ป่ะ
ไม่ได้มันมาแล้ว มันมาแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงกูตายเนี่ย ได้โพสทำเหี้ยอะไรไม่มึงไปโดนอะไรโพส
เอ้าโอ้โห
มันโดนมึงมันมาตรงไหน
สามตัวสามตัว
ล็อกไว้ตัวนึงทางนู้นแล้วมันมาสาม
อื้อหือตีอินโดไอ้เหี้ย
ใช่เหรอไอ้สลิมบาลากูกูหรือเปล่าวะ
เออ
ไอ้ สลิมบาลากูกูหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ชิบหาย โอ้โห ชิบหายสลืมกากาดูโลดแล้ว โอ้โห ตีอินโดไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงเปิดได้เกลือแล้วชอบกูปะ